ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานสู่ผู้สู่คนครับผม ก็ขอสวัสดีคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาบ้านเมืองหลวงครับพี่น้อง มางานว่าวครับ งานแข่งว่าวของเพิ่นเนาะ แข่งว่าวครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเบิ่งในเพิ่นเนาะมื้อนี้ ก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังปล่อยว่าวแม่ลูกยักษ์ครับพี่น้อง ขึ้นท้องฟ้าแล้วครับพี่น้อง โอ้ ขึ้นดีครับ เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้อง พี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ก็กำลังดึงว่าวอยู่ครับพี่น้อง ใส่คนหลายเติบครับ เบิ่งแต่ละ ใส่คนหลายเติบเนาะ เพราะว่าว่าวมันใหญ่ครับพี่น้อง ต้องซอยกันดึงครับพี่น้อง เพราะว่าว่าวใหญ่แฮงครับ ประมาณ 5 เมตรครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้งานว่าวเนาะ อยู่เมืองหลวง ผมเองบ่าวเชียงคานมาเบิ่งก็เลยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ เพื่ออนุรักษ์ว่าวไว้ครับพี่น้อง มันเป็นวัฒนธรรมเนาะ เพื่อสืบทอดให้ลูกหลานต่อๆไปได้เห็นครับพี่น้อง ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็อยู่บ้านเมืองหลวง แล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำครับ มางานว่าวเนาะ พี่น้องเฮากำลังปล่อยว่าวแม่ลูกครับพี่น้อง ว่าว 5 เมตรเศษๆครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม ตอนนี้ว่าวก็อยู่ในท้องฟ้าเนาะ เฮากำลังดึงซอยกันอยู่ครับพี่น้อง ใส่คนหลายเติบครับ เพราะว่าว่าวมันใหญ่เนาะ สิอยู่ร่มแน่บ่อยู่ร่มแน่ครับพี่น้อง เอ้า ดืบขึ้นไปอีกแล้วครับพี่น้อง น่าสิอยู่ร่มอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าลมมันแรงเนาะ เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆกับบ่าวเชียงคานครับผม มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปว่าวให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวเชียงคานเนาะ อ่ะ ปล่อยเสือกออกไปแล้ว ต้องใส่ผ้าครับพี่น้อง ใส่ผ้าเนาะ ป้องกันมือครับพี่น้อง เพราะว่ามันดึงแฮงครับ ขนาดเสือกควายบักใหญ่มันยางตึงเลยเด้นี่พี่น้อง ก็ต้องระวังครับพี่น้อง เล่นว่าวต้องฮู้จังหวะเนาะ เอ้า เบิ่งในกันเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นงานแข่งว่าวครับ อยู่ในท้องฟ้าสวยงามแฮงเบิ่งเถอะพี่น้อง ขนาดสูงจะได้นี่ แนมไปบักใหญ่หนึ่ง แน่นอนเลย ขึ้นดีครับพี่น้อง เฮ็ดได้ส่วน บ่ดิ้นปานใด โอ้ แน่นอนเลย แต่น้ำหนักหลายแน่ อารมณ์บ่ถึงเนี่ยบ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ลมแรงอยู่ ใส่ได้ พอได้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานคนมักว่าวเนาะ ได้ยินข่าวหม่องใดก็ไปครับพี่น้อง อยู่ห้วยลาดก็ไปคือกัน อยู่ห้วยลาดเนาะ มื้อนั้นก็ไปเบิ่งในเพิ่นอยู่ครับพี่น้อง สองมื้อ มื้อนี้ก็อยู่บ้านเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทันของเราครับพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษเนาะ เบิ่งนำกันเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม ว่าว่าวแม่ลูกหลังนี้จะขึ้นได้สูงปานใดครับพี่น้อง หรือขึ้นได้โดนปานใดเนาะ เอ้า เบิ่งนำกันเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม คนมักว่าวได้บ่าวเชียงคานไปไสก็ไปเบิ่งครับ ได้ยินแต่ข่าวก็ไปโลดครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เพื่อให้ลูกหลานของเฮาเบิ่งครับพี่น้อง ฤดูแล่นว่าวเป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อย เฮาก็มาแล่นว่าวครับพี่น้อง ดึงคักเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ พี่น้องก็ซอยกันดึง มันต้องมีจังหวะครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะ เอ้ย ใส่คนเจ็ดแปดคนเลยครับพี่น้อง ถึงจะเอามันอยู่ ก่อนสิแล่นเฮาก็สิมัดเชือกไว้ก่อนครับพี่น้อง มัดใส่ต้นไม้ไว้เนาะ ตอนนี้มันยังบ่ทันมีจังหวะปล่อยขึ้นสุดเชือก ก็ต้องซอยกันดึงไปเรื่อยๆ ครับ เอ้า เบิ่งเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม ผมเองก็เฮ็ดวิถีชาวบ้านให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ เฮ็ดระบบวิถีชาวบ้านครับพี่น้อง ว่าพี่น้องว่าเฮ็ดหยังแหน่ แบบอนุรักษ์แบบดั้งเดิมครับพี่น้อง แบบโบราณโบราณเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เซตคลิปเอาไว้ให้พี่น้องเบิ่งต่อๆ ไปอีกครับพี่น้อง เคยสืบทอดไว้ครับพี่น้องครับ เอ้า เบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ขึ้นอยู่ในท้องฟ้าสามหลังครับพี่น้อง ว้า เป็นภาพที่สวยงามแฮงครับพี่น้อง แน่นอนเลย เอ้า เบิ่งนำกันเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม อยู่ท้องฟ้าสวยงามแฮง ท้องฟ้าก็งามครับพี่น้อง ว่าวก็นิ่งดี ขึ้นดีครับ โอ้ ส่ายเล่นลมนิดนึงครับพี่น้อง ว่าวแม่ลูกใหญ่เนาะ ส่ายไปส่ายมานิดนึงครับพี่น้อง เล่นลมเนาะ ลมข้างเทิงบ่ค่อยเสมอ มันก็สิส่ายเล่นลมให้เฮาเบิ่งครับพี่น้อง มันภาพที่สวยงามเนาะ มันก็สิดิ้นไปดิ้นมา บ้านแน่นอนแล้วครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งนำกันเรื่อยๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้งานว่าวอยู่บ้านเมืองหลวงเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่งแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ เอ้ย ซูมกล้องเข้ามาครับพี่น้อง งามแฮง เบ้อ นิ่ง นิ่งแฮงครับ แน่นอนเลย เอ้ย ขึ้นดีครับพี่น้อง เอ้า ลงหาลมก็ถืกลมขึ้นไปอีกครับพี่น้อง โอ้ แน่นอนเลย ขึ้นดีครับพี่น้องครับ ผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามหรือเข้ามากดไลค์กดแชร์บ่าวเชียงคานเนาะ เข้ามาเบิ่งบ่าวเชียงคาน ผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาชมและเข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเชียงคานครับ มื้อนี้ก็วันที่ 4 เนาะ วันที่ 4 มกรา เป็นงานว่าวเพิ่นครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลยมาเบิ่ง เฮ็ดคลิปเอาไว้ครับพี่น้อง เพื่อลูกหลานนะได้เบิ่งสืบทอดต่อๆ ไปครับพี่น้อง เป็นงานว่าวเนาะ มาเบิ่งนำกันเรื่อยๆ กับบ่าวเชียงคานครับผม ผมเองบ่าวเชียงคานขอสวัสดีทุกท่านครับผม ก็สวัสดีครับ